สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงกรณีเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ บางคน ยังไม่รู้นะคะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเวลาเราขึ้นนะคะ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรครั้งแรกที่ไหนสำนักงานเกษตรอำเภอที่นั่นจะเป็นต้นสังกัดของเรานะคะ เวลาจะเปลี่ยนชื่อสกุลที่อยู่บ้านเลขที่ เปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร เพิ่ม ลบ สมาชิกครัวเรือนเกษตรกรนะคะ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ค่ะเราจะต้องเปลี่ยนณ สถานที่ที่เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรครั้งแรกนะคะ ทีนี้บางคน ย้ายบ้านไปก็ไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนก่อน หรือไปทำงานแล้วก็กลับบ้านไม่ได้อาจจะด้วยสถานการณ์ไม่สะดวกหรือว่าสถานการณ์โควิดนะคะกลับบ้านไม่ได้แต่เผอิญว่า ไปเปลี่ยนอยากเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรืออยากจะ เปลี่ยนข้อมูลพื้นฐานต่างๆของเรานะคะ ให้เราไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ใกล้ที่สุดนะคะที่เราสะดวกที่สุดนะคะและก็ไปขอเปลี่ยนแปลงสถานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ มันจะมีแบบคำร้องนะคะพอกรอกเสร็จยื่นเจ้าหน้าที่นะคะไม่นานนะคะ แป๊บเดียวค่ะก็เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเราได้นะคะ สำนักงานเกษตรอำเภอที่เราไปแก้ไขตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่ขึ้นทะเบียนของเรานะคะ เวลาไปติดต่อก็ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่เราไปเปลี่ยนนะคะ ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเกษตรกรมาขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะเพราะว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อเดิมอาจจะไม่ถูกกระโฉลกอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนชื่อพอไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาบอกว่าคุณต้องไปเปลี่ยนณ สถานที่ที่คุณขึ้นทะเบียนครั้งแรกค่ะก็มาเลยนะคะจากกรุงเทพค่ะ ขับรถนั่งมาบึงกาฬค่ะแค่เปลี่ยนชื่อนะคะเปลี่ยนชื่อนามสกุลอันนั้นเราก็ไม่อยากจะให้เกษตรกรต้องเดินทางไกลนะคะสามารถยื่นขอเปลี่ยนได้ณ สำนักงานเกษตรอำเภอที่ใกล้ที่สุดนะคะโดยการขอเปลี่ยน สถานที่ขึ้นทะเบียนนะคะอันนั้นก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกเดี๋ยว จะพาไปดูแบบฟอร์มนะคะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะคะกรอกก็ไม่ยากนะคะคนที่จะขอเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ต้องเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรคนแรกนะคะ หัวหน้าสมุดเขียวนั่นเองค่ะที่มีรายชื่อหน้าแรกนะคะที่เป็นคนขอยื่น เปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียน ถ้าไม่สะดวกก็ แนบหนังสือมอบอำนาจนะคะ กรณีเดียวที่หัวหน้าขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่สามารถมาเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนได้ก็คือ หัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ให้คนที่อยู่ในบ้านเลขที่เดียวกันมาขอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรในคราวเดียวกันได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบฟอร์มนะคะทุกคน
ร้องขอเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนนะคะ ที่นะคะที่สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัยนะคะ วันที่ก็คือวันที่ที่เราไปยื่นแบบคำร้องนะคะ เรียนนายทะเบียนสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะอำเภอที่เราไปขอยื่นนะคะ ถ้าเป็นที่นี่ก็โซ่พิสัยนะคะข้าพเจ้านายนางนางสาวชื่อนามสกุลอายุนะคะของคนที่ไปยื่นแบบคำร้องนะคะ เลขที่บัตรประชาชนนะคะ3หลักใส่ลงไปเลยค่ะ อยู่บ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ บ้านเลขที่ของเรานะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ ซึ่งได้แจ้งขึ้นทะเบียนไว้ต่อสำนักงานเกษตรอำเภออำเภอที่ไปขอยื่นนะคะ ถ้าเป็นอำเภอนี้ก็คืออำเภอโซ่พิสัยนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะข้าพเจ้ามีความประสงค์เปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนจากอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ เนื่องจากสาเหตุย้ายบ้านไม่สะดวกในการเดินทางเราก็เขียนไปนะคะ ลงชื่อเกษตรกรผู้ยื่นก็ชื่อของเรานะคะ แล้วก็เอาแบบคำร้องไปให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นพยานในการยื่นแบบคำร้องนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนสถานที่ขึ้นทะเบียนนะคะ เสร็จแล้วก็เอากลับมายื่นที่สำนักงานนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ กลับไปกลับมาก็เดี๋ยวจะทิ้งแบบฟอร์มไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็สามารถโหลดแล้วก็เขียนเสร็จแล้วค่อยเอาไปยื่นครั้งเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องเที่ยวกลับไปกลับมานะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่า ฟังแล้วนะคะ ได้ความรู้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบฟอร์มไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย